สวัสดียามเช้านะครับผม ก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มา ดักหนูนะครับ ดักไว้เมื่อเย็น ตอนนี้ก็ได้เวลาเรามาเก็บกับดักแล้วครับผม เมื่อวานดักไว้สิบห้า สิบห้าคันนะครับเป็นงานด้วงล้วนๆนะครับผม ช่วงนี้ดักด้วง จะเน้นดักด้วงนะครับเพราะว่า มีลูกค้า เคย เคยสอบถามวิธีการดักนะครับผม ว่าดักยังไงวันนี้เราเจอ อันแรกแล้วครับ เก็บธงก่อนครับจะได้ไม่งง อยู่ไหน อ้ออยู่ตรงนี้ อ่า ผลงาน วันนี้อันแรกนะครับ ได้ตัวครับผม วิธีการ ดักสำหรับ อันนี้นะครับ สังเกตนะครับผม บริเวณ นี่นะฮะ คือบริเวณนี้มี หอยนะครับ มีลักษณะหนูเอาหอยมากิน แล้วก็รอบๆนั้นมีน้ำ หนูจะต้อง มากินอาหารตรงนี้นะครับผมก็เลยปัก ด้วงเอาไว้นะครับ คาดการไว้ถ้าหนูมาเจอหนูจะต้อง สนใจ ด้วงของเรานะครับแล้วก็เป็นไปตามที่คิดไว้นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับสิบห้าคันได้ตัวเดียวก็เป็นไปได้เหมือนกันครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ดักไว้ ยาวเหยียดเลยครับ ไปยันคันที่มีทิวต้นไม้นะครับ ยาวไปแล้วก็มีแยกทางซ้ายไปอีก อีกสองคัน นะครับผม <coughs> อันนี้ อันนี้ ไม่ติดครับผม ถ้าหากวิดีโอยาวไปก็เหมือนเดิมครับ ก็ต้องตัดออกไปบ้างครับผม เพื่อจะได้ไม่เบื่อ ในช่วงท้ายคลิปของวันนี้นะครับเดี๋ยวจะบอก สูตรน้ำหอมนะครับที่ใช้ที่ผมใช้ดักอยู่ประจำนะครับว่าใช้อะไรบ้าง อตอนนี้ มาทั้งหมดห้าคันแล้วครับ ผลงานได้แค่ ตัวเดียวเอง นี่ครับ คือสูตรน้ำหอม ที่ผมใช้อยู่ประจำอันนี้ก็ <coughs> ไม่ใช่ว่าเป็นสูตรที่มันถูกต้องนะครับ เอาเป็นว่าสูตรที่ผมใช้นะครับ ก็จะพยายามทดลอง ไปเรื่อยๆนะครับว่าสูตรไหนมันจะ ได้ผลดีที่สุดนะครับผม ตอนนี้เรามาชมกันต่อนะครับ ไปยันต้นไม้สูงๆตรงนู้น นะครับ เอามาดูอันนี้ครับ อ้าวอันนี้ได้ตัวครับ อันนี้ก็ลักษณะจะเหมือนกับอันเมื่อสักครู่นะครับผม เป็นเนินดินนะครับ ดักไว้ โอเคครับสองแต้ม อาจจะได้เท่านี้ก็ได้นะครับ ของอะไรมันไม่แน่ เราหากับธรรมชาตินะครับเราไม่ได้ เราไม่ได้ ไปซื้อ ถ้าเราไปซื้อเรากำหนดได้จะเอากี่ตัวนะครับนี่เราหามันก็เป็นธรรมดาครับ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ชมไปเรื่อยๆครับผม อันนี้ เมื่อวาน ดักไว้ ตรงคันสุดท้ายนะครับไปเจอกรงนะครับก็เลย อ่าก็เลยกลับ นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นกรงของใคร เดี๋ยวไปดูนะครับยังอยู่หรือเปล่า อาจจะได้ไปชมผลงานเขา นะครับ ก็จะไปดักที่เดียวกันนะครับ เผอิญเขาดักก่อนแล้วก็กลับ จะครึ่งทางแล้วครับผม อ้าวตัวนี้ คันนี้ได้ตัวครับ อยู่อีก สี่ห้าคัน จำไม่ผิดนะครับผม อันนี้ไม่ติดครับ คือด้วง เวลา การพลาดมันน้อยนะครับไม่ค่อย ไม่ค่อยจะพลาด น้อยมากที่ด้วงจะพลาด ครับ ไม่เหมือนฟ้าผ่านะครับ ฟ้าผ่าอาจจะมีพลาดบ้าง แต่ก็การใช้งานก็คล้ายๆกันครับผม คะน้าค่อนข้างรกเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ ไม่ติด ที่พูดว่าพลาดไม่ใช่ว่า ติดทุกคันนะครับคือ โอกาสที่มันจะรัดฟรีนะครับมันจะไม่มี นะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วครับผม ไม่แน่ใจว่ายังอยู่อีกหนึ่งคันหรือเปล่านะครับ หรือ หรือจบเท่านี้ น่าจะหมดแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูครับกรงเขายังอยู่หรือเปล่านะครับ ไปดูว่าเขาได้ตัวไหม อ๋อ กรงเขาปิดครับผมแต่ ยัง แต่ไม่ได้ตัวครับ เรากลับครับ ก็โอเคครับผม ครับผลงานวันนี้ก็ได้มา สามตัวนะครับผม ก็พอได้กินครับผม ได้มากบ้างน้อยบ้างนะครับดักหนูเป็นบางวัน เดี๋ยวช่วงต่อไปก็ จะ นำเสนอ สูตรน้ำหอมนะครับผม ว่ามี ใช้สูตรไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้า เพื่อนๆมีสูตร สูตรเด็ด สูตรใดก็ คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนะครับเป็นวิทยาทาน ก็แบ่งปันความรู้กันไปครับผม ครับผมตอนนี้ก็จะมาบอกสูตรน้ำหอมที่ใช้นะครับ อันนี้ที่ใช้ก็จะเป็นขวดนี้เลยครับผม สาเหตุที่ต้องเราต้องฉีดน้ำหอมก็เพื่อที่จะ เป็น เราจะใช้กลิ่นน้ำหอมนะครับดึงดูด ให้หนูมันสนใจเหยื่อเรามากขึ้นนะครับ มันจะเข้ามากัดเหยื่อได้ เร็วขึ้นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม Twelve Plus Super Natural Cologne กลิ่น Butterfly Sweet แอบถูกต้องนะครับตรงนี้ฮะ ขวดนี้ซื้อมา ราคาเท่าไหร่เนาะจำไม่ได้ เอามาผสมกับ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่นะครับ สีดำแดง อัตราส่วนผสม หนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็ เอา น้ำหอมมา น้ำหอมขวดนี้นะครับหนึ่งขวด นะครับแล้วก็เอาดาวนี่มาผสมอีกหนึ่งขวดเท่ากันนะครับอันนี้ ของเขาจะสีออกชมพูแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาดาวนี่ใส่ นะครับ ที่ใช้อยู่ทุกวันนะครับ ก็ถ้าหากใครมีสูตรดีสูตรเด็ดก็ ช่วยกันคอมเมนต์เอาไว้ใต้วิดีโอนะครับผม และผมก็จะ พยายามทดลองในหลายๆสูตรนะครับเพื่อจะได้หาข้อสรุปว่าสูตรไหน มันจะดีกว่ากันนะครับ ครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์บ้างก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม นะครับเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ